พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงได้รับสมัญญาว่าเป็นอัครศิลปินนะครับ ซึ่งหมายถึง ผู้ที่มีศิลปะอันเลอเลิศ ท่านมีศิลปะมีความสามารถในทางศิลปะหลายๆด้านนะครับ รวมทั้งศิลปะในการที่จะคบหากับมิตรประเทศ ที่อยู่รายรอบ ท่านมีศิลปะในการที่จะ คบหากับมิตรประเทศ แม้แต่ประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยท่านก็ยังพระราชทานโครงการพระราชดำริ ไปเพื่อจะพัฒนาความเป็นอยู่ของ ประชาชนของประเทศเพื่อนบ้าน เพราะท่านตระหนักว่า ถ้าประเทศเพื่อนบ้านมีความสุข คนไทยก็มีความสุขด้วย นะเพราะฉะนั้นอันนี้ผมถือได้ว่าเป็น อัจฉริยภาพอันยิ่งใหญ่ของอัครศิลปินนะครับ คือ การมี วิสัยทัศน์มีศิลปะในการที่จะคบหากับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อให้ ทั้งประเทศเพื่อนบ้านและประเทศและประชาชนของเรานั้นอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ยิ่งปัจจุบันนี้เรารวมตัวกันเป็นประชาคมอาเซียนแล้วเนี่ย เราที่จะควรที่จะศึกษาแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้มากๆครับ เพื่อที่จะให้ประชาคมนี้เข้มแข็งและอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมอยากจะเน้นก็คือที่ว่าปัจจุบันนี้เด็กๆต้องเรียนรู้เรื่องกับอาเซียนจำนวนมากนะครับ อยากให้เด็กๆเปิดใจ นะครับ มองประเทศเพื่อนบ้าน เหมือนอย่างที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงให้เกียรติ นะครับ เมื่อถ้าเรารู้จักที่จะให้เกียรติกับประเทศเพื่อนบ้านแล้วเนี่ย เราก็จะเรียนรู้ด้านที่ดีของเขา เมื่อต่างคนต่างเรียนรู้ด้านที่ดี และรู้จักชื่นชมกันและกัน เราก็จะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ไม่ต้องมาถกเถียงว่าการแสดงชุดนั้นเป็นของใคร ปราสาทหลังนี้เป็นของใคร เพราะจริงๆแล้วเราเป็น เจ้าของร่วมกัน เพราะว่าเป็นประชากรแห่งประชาคมอาเซียนร่วมกันครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเด็กๆเดินตามรอยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ในเรื่องของการมีศิลปะในการที่จะอยู่ร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้าน เราก็จะทำให้เรามีความสุขในการที่จะ เรียนรู้ที่จะอยู่ร่วมกันกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนอย่างมีความสุข ครับ